Judgment Nights on.
ต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Onimusha Warlords Part ที่ 7 นะครับ หลังจากที่เราระเบิดภูเขาเผากระท่อมไปเรียบร้อยแล้วนะครับ จากการจัดการบอสตัวที่แล้วแล้วก็ พาไคเดะมาพักผ่อนนะครับ หลังจากนั้นเราจะไปกันต่อนะ เพื่อไปเปิดประตูสู่โลกปีศาจ นี่ซากทหารตายเกลื่อนนะฮะ เรียกว่าเป็นวิญญาณ PM 2.5 เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนว่าเราจะต้องไปทางไหนต่อโอเค เข้าใจว่าน่าจะต้องเป็นประตูสีเหลืองนั่นเอง เพราะว่าเราจะต้องเอาธนู Great Bow กับ Great Arrow นะครับไปใช้ตรงนั้นนั่นเอง มาเลยครับพี่ ฟืบฟืบสองตัวก็ไม่กลัวอยู่แล้ว หนักกว่าเธอก็เจอมันแล้ว เป้ง นี่ ยังไม่ต้องใช้ท่าด้วย พึบประดาบกันหน่อย โพะโอ้ยโดนหนึ่งแผลว่ะเดี๋ยวนะ นี่เป็นไงล่ะเคลื่อนย้ายในพริบตาปักตูดสักทีหนึ่งปักตูดแล้วดูดวิญญาณ นี่ ไปไหนต่อดีเดี๋ยวนะลืมไปแล้วเนี่ยประดาบจนเพลิน โอเค เดี๋ยวดูแป๊บหนึ่งก่อน เราต้องไปทางไหนต่อ โอเค รู้เรื่อง งั้นเดี๋ยวเราไปเติมมานาก่อนดีกว่าครับทุกคนห้องนี้เลย ปึ๊บด้านข้างนี่แหละไม่ต้องปะทะ อะไรวะเนี่ย cutscene
Hey,
ตัวดักแด้
don't be afraid.
เฮ้ยไม่ต้องกลัว
I have information that may help.
ข้ามาช่วยเหลือให้ข้อมูลเฉยๆ
Hey, won't you go to the Dark Realm?
แก ยังไม่เคยไป อาณาจักรความมืดใช่ไหม
There is no guarantee you will live.
อยากไปหรือเปล่าแต่ไม่การันตีนะไม่รับประกันเลยว่า
Do great reward await.
แกจะกลับมาได้แต่ถ้าเกิดไปก็จะมีเหมือนเป็นของรางวัล
Okay, see you soon.
ให้กูไม่ไป อ่ะ แค่นี้ก็เหลือแหละ ดูดมานามาก่อนแล้วกัน แล้วก็เซฟไปอีกทีหนึ่ง ปึ๊บ แค่นี้ก็เหลือแหล่ละ จะไปทำไม คือถ้าเกิดไปเนี่ย มันก็เหมือนเราไปฟาร์มเนาะ แล้วก็ไปเอาออฟมา อัปเกรดอาวุธ แต่ตอนนี้เนี่ย เราเกือบเต็มหมดแล้ว เหลือแค่ดาบเพลิงเท่านั้นเองที่ยังไม่เลเวล3อีกหน่อยเดียว อีกหน่อยเดียวก็เลเวล3แล้ว เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องไปนะครับ แต่จริงๆถ้าเกิดไปเนี่ยมันก็จะมีพวก medicine พวกอะไรอย่างงี้ให้เนาะ พวกยาชุบชีวิตเติมพลังอะไรอย่างงี้ให้ โอเค ไปต่อนะครับ เราจะต้องไปประตูสีเหลืองที่ จะเอา ธนูไปยิง เดี๋ยวดูแผนที่นิดนึงก่อน นั่นไง มุ่งหน้าไปแล้วออกซ้ายมือ ตามทางเลยครับ โอเคตรงนี้แหละ ประตูสู่โลกวิญญาณ นั่นเอง นี่ไงตอนแรกเราเข้าไม่ได้นะครับเพราะว่าเหมือนมีบาเรียกั้นอยู่ คือจะฟันจะปาดาวกระจายไงก็ไม่ได้นะฮะเพราะนั้นนี่เลยเกตโบ cutscene เอาละฮะ นี่อย่างเท่เลโกลัส เอาให้แม่นๆนะมีดอกเดียวนะ ฟืบธนูยักษ์ครับ แหมง้างซะแบบสุดติ่งเลยทีเดียว เอาให้แม่นๆโชะโชะโชะ slow motion หมุนควงสว่าน สู่กลางใจเธอ บึ้ม เรียบร้อยฮะ barrier หาย สลายกลายเป็น PM 2.5 จากนั้นก็ แง้มซะหน่อย แง้มซะนิดหนึ่ง ไหนขอดูสิ เปิดออกมา นี่คือประตูแห่ง โลกปีศาจนะครับ cutscene อีกแล้ว อะไรวะเนี่ย อ้าว ไอเอเลี่ยนตัวนี้นี่เอง ชื่ออะไรนะ เจ้าหนอนมนุษย์ผู้น่าสงสาร น่าตกใจเหมือนกันที่แกมาได้ไกลขนาดนี้แต่มันก็ไม่มีประโยชน์เพราะว่าตั้งแต่ตรงนี้ไปมีแค่ปีศาจเท่านั้นที่จะผ่านประตูนี้ไปได้แก
Why don't you go back to playing with your
ทำไมแกไม่กลับไปทดลองอะไรกับของเล่นของแก
time for you?
ข้าไม่มีเวลายุ่งกับแกนะ แกพูดอะไรกล้าดียังไงที่จะมาเยาะเย้ยฉัน โอเค ได้เวลาแล้วที่แกจะได้เจอกับการทดลองอันยิ่งใหญ่ของฉันมาเซลัส ออกมาเลยนี่ไอ้นี่ชื่อมาเซลัสนะฮะ มันคล้ายๆบอสตัวที่สองกันนะ เหมือนอสูรมิโร่ตัวที่เราเจออยู่บนหลังคาเหมือนกัน เอาละฮะ จัดการมันซะ มาเซลัส แหมชื่อแต่ละตัว ไอ้นั่นก็เลนันโด มาครับ พร้อมเสมอ เดี๋ยวนะ ดาบเพลิงเรายังเลเวล2อยู่ ฟาดสักทีหนึ่งโป๊ะโป๊ะ โลแข็งแกร่งนะฮะ ครับดูดออฟก่อนปุ๊บ ชาปนกิจอีกสักทีหนึ่งเป็นยังไงล่ะโอ้โห ดูเหมือนมันไม่ค่อยสะเทือนโอ้โหฟาดแรงซะด้วย ไอ้เจ้านี่โอ้โหโอ้โห2 3 3ที ไม่ไหวว่ะเดี๋ยวนะ เลือดน้อยถ้าจะไม่ดี เดี๋ยวขอเติมพลังนิดนึงก่อนละกัน medicine มา จัดเต็มไปเลยดีกว่า ยาวๆ พร้อมแล้วครับทุกคนครับ มา เอาอะไรไปสู้กับเขาดี อ่ะดาบวายุแล้วกัน มาต้องการความคล่องแคล่ว เจอหน่อยโอ้ยนี่มันเร็วเหมือนกันโอ้โหเปล่าประโยชน์เสียของมากโชว์โอ้โหกระเด็นเลยว่ะ เอาสิวะมา บล็อกเก่งจริงโอ้โหแพ้ราบคาบเดี๋ยวนะโอ้ เอายังไงดีวะ อ่ะ ดาบสายฟ้าเอาไปชิมดูสักทีหนึ่ง มาเจอดาบฟ้าฟื้นหน่อยเป็นไง ยังไม่โดนเว้ยเดี๋ยวนิดนึงได้แล้วชึกชึกชึก ผ่ากระบาลสักทีหนึ่งเป็นไงโอ้โหไม่สะเทือนเลยว่ะ ดูเหมือนว่าโอ้โหมันเก่งเหมือนกันเนี่ยแต่ก็โดนผ่ากระบาลอีกสักทีไม่ล้มด้วยโอ้โห เอาไงดีวะเนี่ย เดี๋ยวดูเชิงก่อน แหมมันมีทั้งสองดาบเลยนะ เอาโล่มันหายไปไหนเนี่ย เอาของกันเว้ยตรงนั้นแมดดิซินมาแล้วครับ โอ้ยเข้ามุมว่ะตอนนี้เดี๋ยว ทำเลไม่ค่อยดีเท่าไหร่เอาไงดีเนี่ยโอ้โห2 3 4โอ้โหโดนไปสี่ดาบสี่แผล บอกเลยลูกนี้จุกเฮิร์บมาแล้ว เอาละฮะใบกระท่อม ได้ใช้ประโยชน์แล้วฮะตอนนี้ เอาไงดีวะอ่ะดาบเพลิงซะหน่อย ป้องกันไว้ก่อนโอ้โหโดน3แผลอีกโอ้โห เอาใช้ท่าไม่ตายไม่ได้พลังไม่พอชิบหายแล้ว ลุ้นขึ้นมาอย่างนี้แล้วกันเอาโอ้โหโอ้โห2แผลเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะตายแล้ว โลกแล้วตอนนี้ เกิดอาการโลกขึ้นมาเห็นนะฮะเฮิร์บ ขออีกทีใบกระท่อม ด้วยพลังแห่งใบกระท่อมจะลงทันแกเองละฮะ มาดาบวายุชึบ โอ้โห ไม่มีทำไมตายเหลือแล้วโอ้โห ถือว่าศึกหนักเลยทีเดียว เมดิซินต้องได้ใช้อีกแล้วโอ้โหถือว่าเปลือง item น่าดูนะฮะเจอไอ้ตัวนี้ เพราะมันเป็นตัวมันเหมือนเป็นบอสที่บล็อกเก่งมากเหมือนกันมาสิวะโอ้โห3 4แผลโอ้โหโดนทีครึ่งหลอดจะบ้าตายเอาวะ ต้องเป็นการบล็อกต่อเนื่องนะฮะเจอไอ้ตัวนี้เรียบร้อยนะฮะ เพลงดาบผ่าไส้ติ่ง พุ่งระเบิด บึ้ม เรียบร้อย ชาปนกิจ โอเค ดูดออฟมาเอาคืนเว้ย ตอนนี้ เดี๋ยวนะหลงทาง ตรงไหนวะ อ๋อตรงนี้ประตูที่เราเข้ามานั่นเอง เพราะฉะนั้นต้องไปประตูนี้ ไปต่อไม่รอแล้วนะ บอกเลยแม่สีตางก็ต้องมาละสะบัดต่อไม่รอนะอ้าวดูดสิครับมานาเอาให้เต็มไว้ก่อน ชื่นใจ บ่อมานา สันเจ้า ได้เรื่องแล้วฮะ โอเค ชั่วโมงนี้ดาบแดงต้องเต็มเต็มไหม ได้หรือเปล่า ไม่มีปัญหา ละเอียดร้อยนะฮะ ดาบเพลิงเลเวล3เท่ไม่เบาเท่าไม่เบ แล้วนี่อะไรตกอยู่แผนที่โลกปีศาจนะฮะ โลกแห่งความมืด Dark Realm มาเลยไอ้หมึกโรนัลโดมา จริงๆไอ้นี่มันชื่อเรนันโดนะ ปักสะดือซะหน่อยนึง ไม่ต้องผุดไม่ต้องเกิดดูดวิญญาณ จะลุกขึ้นมาทำไมครับ ดูดวิญญาณ เจอดาบวายุเลเวล3ขึ้นไปบอกเลยว่าฟื้นยาก ไอ้ตัวนี้มันแยกตัวได้ด้วยนะฮะตอนนี้วิ่งอย่างเดียวตอนนี้ ไม่ต้องคิดอะไรเยอะวิ่งอย่างเดียวอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวนะ มีเรนันโดอยู่ตัวหนึ่งฝันหวานไปอ๋อมันเหมือนเป็นที่ให้กำเนิดไอปีศาจตัวนี้เหมือนลูตูด แล้วมันก็จะเหมือนคายออกมาแต่เราไม่สนใจนะครับวิ่งไปก่อนแล้วตอนนี้บอกเลยว่าทำเวลา ละฮะทางโล่งอยู่สบายๆอะไรวะเฮ้ยโอ้โหบังคับไม่ถนัดเลยอะพอมันเป็นทางโค้งๆงี้ด้วยจอ Xbox มันก็ แหมมันไม่ค่อย smooth เท่าไหร่นะขออภัยคนดูแล้วกันมาสิครับ มีอะไร drop อยู่2อันเดี๋ยวก่อนขอเก็บก่อน อะไรวะเนี่ย Medicine 1อันแล้วครับโอ้โหมี2อันเลยเว้ยฟึบโอ้โหหลบเฉียวหูซ้ายนิดเดียว เรียกว่าพริ้วจัดเข้าประตูนี้ไปครับ cutscene อีกแล้ว cutscene กันยาวๆเลยต่อเนื่องอ้าวองค์หญิงยูกิยูเมมารุ โดนตรึงนะฮะซามาโนสุเกะช่วยเราด้วย อะไรวะใครหัวเราะอีกเนี่ย หลังประตู ไอ้ฟอร์ตินบาส ก็คือไอเอเลี่ยนตัวนั้นเองนี่คือร่างที่แท้จริงของมัน อย่างกระงูอ๋อจำได้ละนี่ cutscene สวยๆเลยด้วย CG นี่เรียกว่าเป็น CG ละเอียด ไอ้เจ้าฟอร์ตินบาสแปลงร่างเป็นงูซะแล้ว นี่ปากเหม็นมาก องค์หญิงบอกปากเหม็นสุดๆเลื้อยเชีย งูยักษ์ฟอร์ตินบาส อ๋อมันเป็นราชาปีศาจนี่เองนะฮะ นี่ขอต้อนรับสู่ พิธีกรรม Dark Ceremonial นี่พิธีกรรมแห่งความมืดนะฮะ คือมันจะเอาเลือดขององค์หญิงเนี่ยให้โนบุนางะ ดื่ม แล้วก็เพิ่มพลังให้โนบุนางะนะแข็งแกร่งขึ้นมาละนี่คือโนบุนางะนะครับ หน้าตาไร้อารมณ์ แบบนี้ เอาละฮะ เราต้องสู้กับไอ้ตัวนี้ใช่ไหม โอ้โห พลังแข็งอ้าวยิงองค์หญิงซะงั้น กรีดลั่นสตูเลย หยุดนะ องค์หญิงก็โอ้พี่สาว โหคนไรประโยชน์เลยยูเมมารุ เป็นภาระชัดๆ ถึงแม้จะต้องตาย ฉันก็จะจัดการแกให้ได้ นี่ ปริงซามูไรล็อกบัสเตอร์มาแล้วครับ โอ้ยเหม็น จะบอกว่าเป็นงูหรือค้างคาวดีวะ มา ซัดอย่างเดียวโอ้โห โอ้โห จึกเข้าไปทีล้มเลยนะฮะ เอาละอะไรวะเนี่ยโอ้โห ช็อตไฟอีกโอ้โห มึงมีกี่ท่ากันเนี่ย เดี๋ยวนะเลือดเหลือแค่นี้ ท่าจะไม่ดีเติมให้เต็มก่อนดีกว่า เอาละครับ อย่างน้อยก็อุ่นใจอ้าว Soul Absorber ครับ เผื่อมี orb มันจะได้ดูดเอายังไฟยังตัวไหม้อยู่เลย โหแป๊บเดียวเลือดลดไปเกือบครึ่งครับเจอทำไม่ตายเขาหน่อย ก็โดนช็อตอีกแล้วว้า เอาอีกสักทีหนึ่งมาล้มปุ๊บซ้ำเดี๋ยวมึงบังคับอะไรเนี่ยเดี๋ยวจอยกูเอาซ้ำซ้ำ ซ้ำที่หัวอ้าวซ้ำลงมาซ้ำอีกไอ้โง่ ทุรนทุรายไปซะนี่ออฟมาอ้าว Absorber หาย เดี๋ยวจังหวะนรกจริง ไม่เป็นไรหลบได้ จิ้มโอ้โหยังโดนจิ้มบล็อกไว้ไม่เป็นไร บล็อกไว้ไม่โดน มาลงมา ตัดหัวสักทีหนึ่งไอหัวเหนียว จิ้มโอ้โหโดนคว้าว่ะเฮ้ยทำไมดีวะจะโดนแดกไหมเนี่ยลัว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 อย่านะมึงพื้โอ้โหนี่ถือว่าโอ้โหเส้นยาแดงผ่า8เรียกว่าเส้นยาแดงผ่า16ก็ได้เฉียดฉิวเหลือเกินเติมก่อนครับตอนนี้ไม่ไหวแล้ว แล้วก็ Soul Absorber อีกทีนึง จะดูดได้บ้างไหมเนี่ย เฮ้ยลืมไป mana หมดเดี๋ยวโอเค ขอเปลี่ยนดาบก่อน ดาบสายฟ้าดาบฟ้าฟื้นก็มา เจอกันหน่อย โพพระโพพระโพผ่ากระบาลนาทีหนึ่งนี่ โหโคตรอึดอะ บอกได้เลยว่าเจอกันไปหลาย โอ้โห ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เฉียดฉิวเฉียดฉิวมาลงมาลงมามึงลงมาปึ๊บปึ๊บโอเค ผ่าไปเรื่อยๆเอาตายกันไปข้างนึงอะนี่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 โอ้ยโดนว่ะเดี๋ยวโอ้โห มีทั้งไฟมีทั้งสายฟ้าอะไรวะเนี่ย หลบก่อนหลบก่อน โอ้โหยังโดนอีก ใจคอเอาไฟเผาอีกชาปนกิจกูซะงั้นเดี๋ยวโอ้ยโลกละ เลือดเลือดเลือดเดี๋ยวนะ medicine เอาให้เต็มก่อนตอนนี้ ใบสีเขียวหมดแล้ว ตอนนี้ต้อง medicine ล้วนๆนะฮะ มาอยากชาปนกิจกันใช่ไหม อ้าวเดี๋ยวรู้กัน ฝืบ ขอคืนสักหนึ่งที่ปึ้มนาทีหนึ่งนี่โอ้โห นี่ชาปนกิจไปหนึ่งดาบ โป๊ะโอ้โหโดนเว้ย โอ้โหจังหวะนี้ ลงไปนอนเลยเดี๋ยวมันซ้ำด้วยโอ้อย่าเพิ่งซ้ำดีลุกขึ้นมาไหวชาปนกิจไปทีหนึ่ง มาลงมาผ่ากระบาลสักทีหนึ่ง ยังไม่จบเดี๋ยวรอก่อน เอาแล้วครับไฟช็อตมาแล้ว จังหวะหลบปุ๊บโดนนิดหน่อยวะ โดนเลเซอร์มานิดนึงมาสิครับ โอ้โห มันก็ยังโดนเลเซอร์มันหน่อยนึงนะ หลบมามุมสุดก็ยังโดนอยู่เอาไงดีวะเดี๋ยวนะ เติมซะหน่อยดีกว่า ตอนนี้บอกได้เลยว่าพลาดไม่ได้ แล้วก็เอาดาบวายุมา เน้นไวก่อนช่วงนี้โพะพระโอ้โหบล็อกก่อน เป่งสักทีหนึ่งไม่ได้แอมจับจังหวะเริ่มได้แล้วนะฮะชิบหายไฟมา โอ้โหมันบล็อกไม่ได้อ่ะ เดี๋ยวนะ แพ้ทางว่ะ เอาแล้วครับไอ้นี่อีกแล้วโอ้ยช็อตสองทีมาลงมา โพะโพะโพะเน้นไวไว้ก่อน เอาไว้มีออฟเหลืองแต่ดูดไม่ได้ว่ะเดี๋ยวนะ โอ้โหโดนอีกทีหนึ่ง เอาอีกแล้วชาปนกิจกูอีกแล้ว โอ้โหโดนจนได้โดนตลอดไอ้ท่านี้โดนตลอด แต่ไม่ไรโดนช็อตเดียว มายังอยู่อุ้ยชิบหายโดนงับเดียวเลือดเหลือนิดเดียวตายแล้วกู โอ้ย รัวรัวโหเรียบร้อยนะฮะโอ้โหเฉียดไปอีกแล้ว เส้นจะแดงผ่า16อีกรอบหนึ่ง เติมด่วนนะฮะตอนนี้ เฮ้อเหนื่อย บอกตรงว่าเหนื่อยมากเจอตัวนี้อึดจริงๆไอ้นี่อะไรเนี่ยใช้ประโยชน์ไม่ได้ ของไร้ประโยชน์ทั้งนั้นขยะล้วนๆไม่รู้เอาไปใช้ทำอะไรนะฮะอ่ะมาต่อเลย ลุยกันเป็นอย่างนี้แหละ ลุยกันอย่างนี้แหละครับ บอกเลยว่าหมัดรุ่นๆดาบรุ่นๆนี่เอง เอาครับมีออฟนะ แต่ดูดได้ไหมเนี่ยไม่ได้โอ้โหดู เลเซอร์แสกหน้า อีกแล้ว ไม่มีจังหวะให้เข้าสักเท่าไหร่เลยเข้าโอ้โหจิ้มมา มาเลยครับลงมา ตัดเขาซะ เหนียวเหลือเกินไอ้งูบ้า เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว ดูโอ้ยจับจะดูดยาปึ๊บเรียบร้อยได้ท่านึงปึ๊บ โอ้โหไม่กระเทือนเลยว่ะ ลงมาผ่าหัวสักทีหนึ่ง จิ้มตา ปึ๊บตอนนี้มานาไม่เหลือแล้วครับ โอ้โห เฮ้ยดูดยาน ดูถึงว่าโอเคได้ โอ้โหโดนเลเซอร์อีกแล้ว จิ้มจึ๊กโอ้โหไม่เป็นไร โอ้โหบล็อกไว้โอเคเลือดยังโอเคอยู่มา ชาปนกิจคุยแล้วเดี๋ยวยัง มาโอ้โหเลเซอร์แสกหน้าลงมา พัวเรียบร้อยจิ้มตาบอด ทุรนทุราย อึดชะมัดเลยตัวนี้นะฮะต้องบอกว่าโหสุดท้ายก็สิ้นฤทธิ์ cutscene อ้าวใครเดะมาเว้ยนายท่านใครเดะ ออกจากที่นี่เถอะนี่แต่ต้องไปช่วยก่อนนะฮะ ช่วยองค์หญิงกับยูเมมารุนะฮะ ไอเด็กเป็ด สร้างความเดือดร้อนจริง ไปวิ่ง อ่ะค่อยๆทยอยกันลงมานะฮะทุลักทุเลพอสมควรอ้าวแตกใส่หน้า โอเคกระโดดข้ามพระเอกต้องกระโดดหล่อๆอยู่แล้ว หลังท้าย มันจะยืนเพื่อยืนดูเพื่ออะไรอ้าวมันยังไม่ตายอ้าว ชิบหายโดนจับซะแล้ว พระเอกโดนจับครับ มันยังไม่ตายสนิท ไป ไม่ต้องสนใจฉัน ครับเริ่มนะฮะเลื่อนลาง ยูเมะมารุ เรียบร้อย กระอักเลือด และเลือดก็หยดลงไปที่ ปอกแขนนะฮะ เอาแล้วแปลงร่าง เพลงดาบตัดเล็บมือนาง อะไรวันนี้ แม่เท่ไม่เบา นี่อีกร่างหนึ่งนะครับ ของซามานุสุเกะกลายเป็นตัวอะไรไม่รู้ผมยาวๆผมขาวเชียว มาครับนักรบยักษ์มาแล้วฮะฟิงเอาแบตจะหมดอีกชิบหาย เสียบแบตด้วยแป๊บหนึ่ง โอ้โห ปักดาบ slow motion ปักดาบ slow motion แข็งแกร่งมากนะฮะ จิ้มตาสักทีหนึ่ง เอาให้สุดมิดด้ามเลยทีเดียว ฟึบไม่ตายก็เลี้ยงไม่โต บอกเลยเจอช็อตนี้เข้าไปสิ้นฤทธิ์ คงตายจริงๆได้สักทีนะ อ้าวพระเอกโป๊เฉยเลย ผมยาวสลวยสวยเก๋ สแงะมองข้างอ้าวเฮ้ยนั่นมันโนบุนางะนี่หว่า ยังไม่ตาย ไอ้นี่ยังไม่ตาย พระเอกก็ฟื้นมาอะไรวะเนี่ยแต่จอมปีศาจตายแล้วนะ แต่โนบุนางะยังไม่ตาย น่าจะจบแล้วนะฮะอันนี้
The demon's ambitions were shattered by the hand of Samanosuke and his friends.
แผนการของปีศาจถูกทำลายลงด้วยน้ำ มือของซามานุสุเกะและก็พวกพ้อง อย่างไรก็ตาม
However, when Yoshitatsu Saito died the following year,
ในปีถัด มาโยชิทัตสึ ไซโตะก็เสียชีวิต
his feeble-minded son,
ลูกชายผู้อ่อนแอของเขาก็คือทัตสึโอกิ
Tatsuoki, became the lord.
ก็ขึ้นมามีอำนาจ แล้วก็ช่วงเวลานั้นเองกองทัพ ของโอดะ
Oda's army returned to Mino province and conquered the Inabayama Castle,
ก็ กลับมา ถล่มปราสาทอินาบายา มะ
putting an end to the history of the Saito family.
แล้วก็ สุดท้ายตระกูลไซโตะ ก็จบสิ้น
However, it is unknown as to whether demons were involved.
อย่างไร ก็ตามไม่รู้เลยว่า เรื่องนี้ปีศาจมีส่วนเกี่ยวข้องหรือไม่ หลังจากการล่มสลายของตระกูลไซ
After the downfall of the Saito family,
โตะองค์หญิงก็ได้ลี้ ภัย
Princess Yuki went to stay with a family friend,
และได้ไป พำนักกับสหายของตระกูลที่จังหวัดซา
a baron in Sakai province.
ไกที่ชื่อว่าโซเคียวอิมาอิ
His name, Sokyu Imai.
ยังไงก็ตามเธอ
However, in less than a month she would leave.
อยู่ได้แค่ ไม่กี่เดือนเธอก็ออกจากที่นั่น
With Sokyu's blessing,
ด้วย คำอธิษฐานของโซเคียว
she left on a ship to see the world.
เธอออกเรือไปเพื่อผจญโลกกว้าง
On Samanosuke's advice,
ตามคำแนะนำของซามานุสุเกะยูเมมารุ
Yumemaru accompanied her on this journey.
ก็ได้ออกเดินทางไปพร้อมกับองค์หญิงด้วยเช่นเดียวกัน ในทางกลับกันคาเอเดะก็พยายามค้นหาซามา
On the other hand, Kaede desperately searched for the missing Samanosuke,
นุสุเกะแต่ก็ดูเหมือนจะสิ้นหวัง
but never found him.
แต่เธอก็ไม่ยอมแพ้ที่จะค้นหา
In the following year,
และในปีต่อมามิซึเดะ
Mitsuhide Akechi employed her as his agent.
อาเคชิก็จ้างเธอ เธอทำงานให้มิซึ เดะอาเคชิ
She continued her job until she died 14 years later in a war in Yamazaki province.
และเสียชีวิตในอีก 14 ปีต่อมาในสงครามที่จังหวัดยามาซากิ
As for Samanosuke,
ส่วนซามานุสุเกะไม่มีใครรู้เลยว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขา
no one knows what happened to him.
โอเคจบแล้วครับทุกคนครับขอบคุณมากที่ติดตามเลยแล้วก็ลำดับถัดไปจะเป็น Resident Evil นะครับฝากติดตามด้วยในช่อง Awake ครับวันนี้ลาไปก่อนละบาย
Judgment Nights on.